ครับสวัสดีครับ ตอนนี้คดีของก้าวไกลอยู่ในศาลรัฐธรรมนูญนะก็ต้องมาลุ้นกันว่าจะถูกยุบพรรคหรือไม่ เจ็ด สิงหาคมนี้ได้รู้กันแน่นอนนะครับ แต่ว่าใน สังคมเนี่ยก็มองกันแตกต่างกันออกไปนะฮะ ส่วนหนึ่งมองว่า พรรคก้าวไกลเนี่ยถ้าถูกยุบนี่นะครับก็จะ จะยิ่งโตมากกว่านี้อีกเนี่ยก็คือเข้าทำนองว่าตายสิบเกิดแสนประมาณนั้นเนี่ยนะแต่ว่า ในคนอีกส่วนหนึ่งเนี่ย ก็จะมองแย้งมองค้านว่า ตายสิบเกิดแสนนี่มันน่าจะเป็นไปได้ยากนะฮะมันเป็นแค่วาทกรรมเท่านั้นเอง ท่านคิดว่ามันเป็นไปได้ยากไหมเดี๋ยววันนี้จะมาคุยเรื่องนี้ให้ฟังนะ คือถ้าพูดถึงก้าวไกลเนี่ย ก็ต้องบอกว่าเป็น เป็นพรรคที่ไม่ธรรมดานะเพราะว่าเพราะว่า มันต่อเนื่องมาจากพรรคอนาคตใหม่ ทีนี้การเกิดของอนาคตใหม่เนี่ย ถ้าท่านติดตามข่าวสารเนี่ย ก็จะก็จะเห็นในตรงนี้ผมจะไม่ไม่ย้อนรายละเอียดมากแต่ว่า ฉายภาพใหญ่ๆให้ท่านได้เห็นว่า คือ อนาคตใหม่หรือว่าก้าวไกลปัจจุบันเนี่ยนะเขาสร้างพรรคขึ้นมาด้วยอุดมการณ์ เป็นการสร้างพรรคที่แตกต่าง จากพรรคอื่นอย่างชัดเจนนะก็คือเกิดขึ้นด้วยอุดมการณ์ แล้วก็ เดินหน้าด้วย อุดมการณ์นะ เป็นการชูธงที่เป็นจุดแข็งของพรรคเลยเนี่ยนะแล้วก็ ทั้งหมดนี่ก็คือพูดง่ายๆว่าเอาประโยชน์ของประชาชนเป็นตัวตั้ง อันนี้คือจุดแข็งที่เป็นจุดสำคัญทั้งหมดเลยเนี่ยนะแล้วก็ทำการเมืองแนวใหม่นะ ถ้าถ้าเราติดตามข่าวสารที่ผ่านมาเลยเราจะรู้จักคำว่ากระสุนกระสุนมันก็คือเงินนี่แหละ เอาเงินแจกเอาเงินไป ยัดเข้าไปเอาเงินไปซื้อเสียงหรืออะไรแต่ว่าก้าวไกลหรือว่าอนาคตใหม่เนี่ยเขาไม่เอาแนวคิดนี้เลยคือเขาไม่มีการซื้อเสียง ไม่มีหัวคะแนนนะ ใช้ความรู้สมัยใหม่ ใช้ความรู้จริงๆเข้าไปทำงาน ทั้งระดับเบื้องหลังเบื้องหน้า อะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ เข้าไปเป็นเครื่องมือในการทำงานที่ทรงประสิทธิภาพมากไอ้นี่คือภาพใหญ่ๆของเขาซึ่งตรงนี้เนี่ย มันก็ชัดเจนคนไทยรับรู้มาตลอดตั้งแต่เป็นอนาคตใหม่มาจนปัจจุบันนี่นะว่านี่คือตัวตนของความเป็น อนาคตใหม่กับก้าวไกลเนี่ยแต่ทีนี้ ไอ้การเติบโตของอนาคตใหม่กับก้าวไกลมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยไอ้การเติบโต ด้วยแนวคิดที่ว่าด้วยอุดมการณ์ที่ว่านี่นะ แล้วก็เติบโตเอ่ออย่างมากเนี่ยจนน่ากลัวเนี่ยมันทำให้ ฝ่ายกุมอำนาจเนี่ยฝ่ายเผด็จการเนี่ยก็ มองก้าวไกลเป็น เป็นเป็นตัวอันตรายสำหรับคนพวกนั้นนี่นะ มันก็เกิด อะไรฮะเกิดแนวคิดเกิดวิธีการที่จ้องที่จะเล่นงานที่จะทำลายมาตลอดนี่นะ ไอ้ตรงเนี้ยผมผมคงไม่ลงไม่เล่ารายละเอียดเราก็จะรู้กันอยู่แล้วนี่นะว่าว่าทำไม ก้าวไกลถึง ถึงถูกฝ่ายโน้นจ้องทำลายเพราะว่าเป็นเป็น เหมือนกับคู่แข่งทางการเมืองเป็นเป็นตัวอันตรายสำหรับฝ่ายเผด็จการนี่นะ แต่ทีนี้ที่ผมอยากจะมาเล่าตรงนี้เนี่ยก่อนที่จะ มาพูดถึง ตายสิบเกิดแสนที่ผมจั่วหัวหน้าปกคลิปไว้ว่าตายสิบเกิดล้านเนี่ยมันยังไง คือตอนนี้เนี่ยถ้าเราไปดูในสื่อต่างๆเนี่ยนะมันจะมีบางส่วน ที่เขาอาจจะมาพูดถึงก้าวไกล ในลักษณะที่ จะเรียกว่ากล่าวหาหรือทำลายเครดิตอะไรก็ก็ก็น่าจะได้นะฮะ ผมจะยกมาเป็นบางเรื่องเพื่อที่จะให้ท่านได้เห็น ตัวเลขบางสิ่งบางอย่าง ว่าทำไมผมถึง ขึ้นชื่อปกคลิปว่าก้าวไกลตายสิบเกิดล้านเนี่ยนะ ทำไมไม่ใช้คำว่าตายสิบเกิดแสน เดี๋ยวท่านฟังไปแล้วเดี๋ยวท่านจะรู้นะ คือบางคนก็บอกว่า ตอนที่เป็นอนาคตใหม่ลงเลือกตั้งปีหกสองเนี่ยสองพันห้าร้อยหกสิบสองเนี่ยได้ได้สสมาแปดสิบคนเนี่ยเขาบอกว่าไอ้ตรงนั้นเนี่ย มันได้อานิสงส์มาจากพรรคไทยรักษาชาติของทักษิณที่ถูกยุบ ที่ถูกยุบพรรคแบบ แบบกระทันหันยังไม่ทันได้เลือกตั้งเลยเนี่ยมันก็กลายเป็นว่า ไอ้ไอ้คะแนนตรงนั้นที่จะไปเลือกไทยรักษาชาติเนี่ยก็กลายเป็นว่า มาเลือกอนาคตใหม่ ถ้าถามว่ามัน มันก็มีส่วนอยู่นะ มันก็มีส่วนแต่มันไม่ใช่ทั้งหมด คือแน่นอนนะฮะ ถ้าถ้าสมมุติว่า มันเป็นส่วนใหญ่ที่มาเทให้อนาคตใหม่นี่ ถ้าพูดอย่างนี้มันมันก็ดูถูกประชาชนไปหน่อยนะ เพราะว่าอนาคตใหม่เนี่ยเขาสร้างพรรคด้วยแนวทางใหม่คือก่อนมาถึงวันเลือกตั้งปีหกสองเนี่ยธนาธรกับกลุ่มของเขาเนี่ยเขาสร้างฐานการเมืองมาก่อนนั้น นานพอสมควรนะเพราะฉะนั้นเขาปูฐานการเมืองเขาสร้างเขาเดินสายทำงานอย่างหนักเนี่ยนะ เพื่อเพื่อสร้างฐานการเมืองของอนาคตใหม่ขึ้นมาจนถึงวันเลือกตั้งเนี่ย เพราะฉะนั้นคะแนนที่ก็มาเลือกอนาคตใหม่นี่แน่นอน ส่วนหนึ่งมันอาจจะมาจากกลุ่มคนที่จะเลือกไทยรักษาชาติแล้วไม่สามารถเลือกได้นี่นะ ก็เลยเทมาให้อนาคตใหม่มันก็มีแต่มันไม่ใช่มันไม่ใช่ส่วนใหญ่ที่ทำให้ อนาคตใหม่ได้ได้เสียงมาเยอะมากมายอะไรเนี่ยมันก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะ อันนี้คือสิ่งที่ ถ้าคนมองแบบ อุ้ยมัน มันก็มีไทยรักษาชาติถูกยุบไงมันถึงได้ขึ้นมามันถึงได้เกิดอะไรเนี่ยไม่ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ ทีนี้พอมาปีหกหกปีที่แล้วนี่นะครับ ก้าวไกลเขาบอกว่าก้าวไกลโตได้เพราะว่าชูประเด็นมีเราไม่มีลุง แล้วเลือกตั้งคราวหน้าเนี่ยไม่มีลุงแล้วเนี่ย จะเอาอะไรมาเปิดประเด็นจะมาเอาอะไรมาอ้างตรงนี้อีกจะเอาอะไรมาเรียกคะแนนอีก เออ ถ้าพูดแบบนี้เนี่ยมันก็ดูถูก <laughs> ก้าวไกลไปหน่อยนะครับ คือก้าวอนาคตใหม่กับก้าวไกลเนี่ยคนพวกนี้สร้างพรรคขึ้นมาเนี่ย เขาไม่ใช่ฟลุกนะครับ คนพวกนี้มีความรู้มีมันสมอง มีภูมิปัญญา ไม่งั้นไม่สร้างพรรคมาได้ถึงขนาดนี้ ถึงขนาดที่สามารถชนะเพื่อไทยได้ด้วยเนี่ยนะ ทีนี้ ถ้าถ้าบอกว่าไม่มีลุงแล้วคราวหน้ามันไม่มีอะไรจะอ้างแล้วเนี่ยนะเพราะโอกาสที่จะตายสิบเกิดแสนนี่มันยากนี่นะไม่จริงครับ เพราะว่าอะไรฮะ เพราะว่า เขาไม่มีไม่มีลุงให้ให้อ้างก็จริงเนี่ยแต่คนพวกนี้เขามีมันสมองเขามีปัญญาที่จะคิดหาประเด็นใหม่ ที่จะมาชูเป็นประเด็นในการหาเสียง โดยเฉพาะช่วงโค้งสุดท้ายก่อนวันลงคะแนนนี่นะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับ คนพวกนี้เขามีปัญญาที่จะคิดได้เขามีสมอง อันนี้คือสิ่งที่ผม ถึงผมไม่ใช่คนของก้าวไกลเนี่ยผมก็ยืนยันได้เพราะผมติดตามไอ้เด็กไม่ใช่เด็กนะพวกคนกลุ่มนี้มาตลอดเนี่ยนะ แล้วก็ดูวิธีการทำงานวิธีคิดของเขาเนี่ยคือถ้าคนไม่มีความฉลาดไม่เก่งไม่มีมันสมองเนี่ยเขาคงไม่คิดแล้วก็ทำมาได้ขนาดนี้เนี่ยนะ ทีนี้ไอ้อีกส่วนหนึ่งก็บอกว่าเนี่ยคนเบื่อลุงไง ถึงไปเลือกก้าวไกลแต่ว่าไอ้คนที่ไปเลือกก้าวไกลที่เบื่อลุงไปเลือกก้าวไกลเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็ไปเลือกปาร์ตี้ลิสต์ ไอ้ส่วนพวกสสเขตเนี่ยเขาก็ไปเลือกพรรคที่เขาชอบ อันนี้ก็ไม่จริงอีกฮะ ถ้าพูดแบบนี้เนี่ย ไปไล่ดูตัวเลข เลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยที่บอกว่าเบื่อลุงเบื่อลุงไล่พวกที่เบื่อลุงเนี่ยไม่ได้เขาไปเลือกก้าวไกลตรงไปเทคะแนนไปให้คะแนนปาร์ตี้ลิสต์ให้เท่านั้นหรอกเพราะฉะนั้นไอ้สสเขตเขาก็ไปเลือกพรรคที่เขาชอบ นี่มาดูนะผมจะ ถ้าใคร นึกภาพไม่ใช่นึกภาพถ้าจำข้อมูลเลือกตั้งครั้งที่แล้วได้เนี่ย ก็จะรู้ว่าสสเขตของก้าวไกลนี่มาเยอะมากครับ เดี๋ยวผมไล่ตัวเลขให้ดูอย่างนี้นะสสเขต เอาตั้งแต่อนาคตใหม่นะ ปีหกสองเนี่ยสสเขตของอนาคตใหม่นี่ได้แค่สามสิบที่นั่งนะฮะ ส่วนสสปาร์ตี้ลิสต์ อ่ะไม่ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่ปาร์ตี้ลิสต์เอาสสเขตก่อนสสเขตปีหกสอง ในชื่ออนาคตใหม่เนี่ยได้ สามสิบที่นั่ง พอมาปีหกหก อนาคตใหม่ถูกยุบไปก่อนนั้นแล้วพอมาปีหกหกเป็นใช้ชื่อก้าวไกลเนี่ย ได้หนึ่งร้อยสิบสองที่นั่ง เพิ่มจากเดิมมาอีกแปดสิบสองที่นั่ง แบบนี้นี่แปลว่าคะแนนไปเทให้ปาร์ตี้ลิสต์เหรอครับ เนี่ยมันแปลว่า เขาชนะสสเขต มาได้มากมาย จากสามสิบมาได้หนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยเพิ่มแปดสิบที่นั่งเนี่ย จะไปบอกว่า โอ้ยคนเบื่อลุงเขาก็ไปเทปาร์ตี้ลิสต์ให้หรอกไม่ใช่ครับนี่ไม่เห็นไหมว่า คะแนนสสเขตสสที่เลือกตัวบุคคลในเขตต่างๆทั่วประเทศเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมามากมายมหาศาลของก้าวไกลนี่นะ ในขณะที่ปาร์ตี้ลิสต์เนี่ย ปีหกสองอนาคตใหม่ได้ห้าสิบที่นั่ง พอมาปีหกหกในชื่อก้าวไกลได้แค่สามสิบเก้าครับ น้อยลงด้วยซ้ำไปนี่นะ เพราะฉะนั้น ไอ้ที่บอกว่าโอ้ยพวกเบอร์ลุงก็ไปเลือกปาร์ตี้ลิสต์ส่วนพวก สสเขตเขาก็ไปเลือกพรรคที่เขาชอบเขาอาจจะไปเลือกเพื่อไทยเลือกภูมิใจไทยเลือกประชาธิปัตย์หรืออะไรก็แล้วแต่ว่าใครเป็นแฟนคลับของพรรคไหนเนี่ยนะ อันนั้นมันก็จริงนะแต่ว่ามันมันไม่ใช่ทั้งหมด มันแปลว่าคือคือคือถ้าใครติดตามดูนี่จะรู้เลยว่าที่ผมพูดแบบนี้เนี่ยนะ ที่ผมพูดแบบนี้เนี่ย นั่นหมายถึงว่า คนที่เป็นฐานเสียงของพรรคอื่นเนี่ย มาเทให้ก้าวไกลในเรื่องสสเขตไม่ใช่เฉพาะปาร์ตี้ลิสต์นะฮะในส่วนของสสเขตเนี่ยเยอะมากก็ ก็บวกขึ้นมาแปดสิบสองที่นั่งอะครับสสเขต เอางี้ถ้าใครตามข่าวตอนเลือกตั้งปีหกหกเนี่ยท่านจะเห็นเลยว่า มีหลายจังหวัดบ้านใหญ่ถูกก้าวไกลถล่มกระจุยกระจายเลย คือบางจังหวัดนี่ยกจังหวัดเลยนะอ่ะถ้าเอาจังหวัดใหญ่ๆเลยจังหวัดของบ้านทักษิณนี่คือเชียงใหม่ใช่ไหมครับ เชียงใหม่บ้านทักษิณเนี่ย โดน ก้าวไกลเจาะเสีย เกือบกระจุยทั้งจังหวัดนะฮะ ได้มาหลายเขตเลย ชนิดที่ทำให้ทักษิณช้ำอกช้ำใจจนทุกวันนี้นี่นั่นบ้านนั่นที่เชียงใหม่เลยนะเป็นฐานที่มั่น เป็นเมืองหลวงเป็นบ้านของทักษิณเลยนะฮะ ต้องถือว่าเป็นพื้นที่ที่ทักษิณต้องแข็งมากเพื่อไทยต้องแข็งมากแต่ว่าก้าวไกลก็ไปเจาะได้มา มาหลายเขตเลยนะ แล้วถ้าไปดูบ้านใหญ่ ที่โดนถล่มกระจุยนี่อย่างสมุทรปราการหรือปากน้ำนี่ยกจังหวัด นนทบุรียกจังหวัดระยองยกจังหวัด ถ้าจำไม่ผิดมีสมุทรสาครที่อีกจังหวัดนึงที่ยกจังหวัดเนี่ย เนี่ยจังหวัดเหล่านี้ฮะ ก้าวไกลไปกวาดสสเขตมาแบบยกจังหวัดเนี่ยนะอันนี้มันแปลว่าอะไรฮะ มันแปลว่าไม่ใช่ คะแนนเยอะมากเลยที่มันไม่ได้เกี่ยวกับเขาเบื่อลุงแล้วเขาไปเลือกปาร์ตี้ลิสต์ มันเป็นเพราะว่าฐานการเมืองของ อนาคตใหม่กับก้าวไกลนี่เขาแข็งแกร่งโดยตัวของเขาเอง ไอ้ไอ้ไอ้คะแนนเบื่อลุงเนี่ยมันก็ส่วนหนึ่ง มันมีคนส่วนหนึ่งที่เขาไม่ได้ ไม่ได้ไปดักดานไปภักดีอยู่กับลุงเพราะเขารู้ว่าอยู่มา แปดเก้า ปีเนี่ยเขารู้ว่าเขารู้ว่าลุงทำอะไร อยู่มันก่อนนั้น สี่ห้า ปีเนี่ยเขารู้ว่าเนี่ย สุดท้ายเขาก็เห็นว่า ลุงมาเพราะอะไร มาเพื่อใคร ใช่ไหมฮะ ผลมันก็ออกมาอย่างเงี้ย ทีนี้บางส่วนก็อาจจะบอกว่าโอ๊ย ตายสิบเกิดแสนยาก เพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าก้าวไกลโตมาโดยคนรุ่นใหม่ แล้วตอนนี้คนรุ่นใหม่ก็เกิดน้อยลงทุกวันแต่ละแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยเกิดเกิดน้อยลงมามาหลายปีแล้วเนี่ยนะฮะไอ้พอไอ้โตขึ้นมาจนอายุเท่าไหร่อายุสิบแปด ที่จะมีสิทธิ์เลือกตั้งได้เนี่ยมันก็น้อยลงเรื่อยๆแต่ละปีเนี่ย ไอ้ตรงนี้ถามว่ามัน มันก็จริงไหมเพราะตัวเลขมันก็ใช่อ่ะมันมันก็จริง แต่มันไม่แต่ถามว่ามันมีผลต่อก้าวไกลไหม มันอาจจะมีผลอยู่เหมือนกัน แต่อย่าลืมนะ คนที่เป็นฐานของก้าวไกลเนี่ย คนที่เป็นฐานของก้าวไกลเนี่ยไม่ได้มีเฉพาะคนรุ่นใหม่นะ คนรุ่นใหม่นั้นก็ส่วนหนึ่ง คนรุ่นใหม่เนี่ย อนาคตใหม่เนี่ยเขาเขาเขาโตเขาเขาสร้างฐานการเมืองที่ ถ้าเป็นในเชิงการตลาดก็เรียกว่ากลุ่มเป้าหมายเนี่ยหรือว่า target group เนี่ยนะกลุ่มเป้าหมายชัดเจนว่าเขาจับที่กลุ่มคนรุ่นใหม่ อายุประมาณสามสิบห้าลงมา อันนี้มันมันเป็นเรื่องปกติในการทำงานการเมืองหรือว่าในการทำงานเรื่องถ้าเป็นธุรกิจก็เป็นเรื่องการตลาดมันต้องมี target group ชัดเจน ของเขาชัดเจนเขาเกิดมาเนี่ยเขาจับกลุ่มนี้เลยกลุ่มคนรุ่นใหม่ แต่ว่าทั้งหมดนี่มันขยายฐานทางการเมืองหรือท่านในธุรกิจก็ขยายฐานทางการตลาดได้เนี่ยนะ ทีนี้ในส่วนของก้าวไกลเนี่ยปรากฏว่า คนรุ่นใหม่เกิดน้อยลงก็จริงแต่ฐาน ฐานคนรุ่นใหม่เก่านี่มันก็สะสม มันก็สะสมไปเรื่อยๆด้วยนะฮะ ฐานคนรุ่นเก่าไอ้คนรุ่นใหม่ที่ที่ที่เลือกก้าวไกลเนี่ย มันก็สะสมทุกปีทุกปี เพราะฉะนั้นไอ้การเกิดน้อยลงมันอาจจะไม่ได้มีผล มากมายใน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 ทาง ผลที่จะออกมาแต่ที่สำคัญ ที่สำคัญนะครับ ก้าวไกลเนี่ยกลายเป็นพรรคที่ กินฐานทางการเมือง เข้าไปในกลุ่มวัยผู้ใหญ่วัยสูงวัยหรือผู้สูงอายุด้วยครับ ไอเนี่ยคือตัวสำคัญตัวหนึ่งทุกวันเนี่ยถ้าท่าน ติดตามข่าวนี่ท่านจะเห็นเลยว่า กลุ่มแฟนคลับ หรือกลุ่มด้อมส้มเนี่ย ไม่ได้มีแต่คนหนุ่มสาวนะฮะ แต่เป็นคนรุ่นใหญ่ ผู้ใหญ่สูงวัย วัยเนี่ยวัยสี่ห้าสิบอัพนี่แหละฮะ วัยถึงขนาดวัยผมนี่ยังมีเลยนะครับ เพราะฉะนั้น มันทำให้กลายเป็นว่าฐานของก้าวไกลเนี่ย มันใหญ่ขึ้นนะ นอกจากฐานคนรุ่นใหม่แล้วมันกินขึ้นมาฐานของผู้สูงวัยด้วยผู้ผู้ใหญ่ด้วยเนี่ยนะอันนี้นะคือจุด จุดเปลี่ยนสำคัญซึ่งเดี๋ยวผมจะผมจะเอาตัวเลขมาซึ่งผมคิดว่าหลายท่านถ้าติดตามข่าวการเมืองก็จะเห็นตัวเลขอยู่แล้วซึ่งตัวเลขที่มันเป็นผลของการเลือกตั้งเนี่ย มันโกหกไม่ได้ มันบิดเบือนไม่ได้เพราะมันเป็นผลที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนเนี่ยนะครับ ที่ไม่ได้ไปมุบมิบทำกัน ทีนี้อ่ะพอเป็นแบบนี้เนี่ยฐานใหญ่ขึ้นเนี่ยตัวเลขมันชัดเจนครับมันชัดเจนยังไง มันชัดเจนว่าตอนเลือกตั้งปีหกสองในชื่อพรรคอนาคตใหม่เนี่ย ตอนนั้นนี่ฐานเสียง ที่ลงคะแนนให้ อนาคตใหม่เนี่ยหกล้านกว่า ผมจำตัวเลขรวมๆไม่ได้ไม่ต้องไปจำตัวเลขเป๊ะๆนะหกล้านกว่า หกล้านกว่าเสียง ปรากฏว่าพอปีหกหกปีที่แล้วเนี่ยใน ในนามของก้าวไกลเนี่ย พุ่งขึ้นมาโอ้โห จากหกล้านกว่าเป็นสิบสี่ล้านกว่า แปลว่าอะไรครับ แปลว่าฐานของ พรรคอนาคตใหม่ที่มาเป็นก้าวไกลนี่มันใหญ่ขึ้นมาก มันใหญ่ขึ้นมามากกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับจากหกเป็นสิบสี่ นี่ฮะ นี่คือตัวเลขที่มันโกหกไม่ได้ มันโกหกไม่ได้ว่า เฮ้ยมันเกิดได้เพราะคนรุ่นใหม่ มันไม่จริงหรอกครับเพราะว่าเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ ปีหกหกปีที่แล้วเนี่ยผลของการเลือกตั้งนี่ มันชัดเจนว่า ฐานเสียงของพรรคอื่นเนี่ย ที่เป็นวัยผู้ใหญ่เนี่ยนะฮะ เทมาให้ก้าวไกลด้วย ฐานเสียงของประชาธิปัตย์ในกรุงเทพเนี่ย ประชาธิปัตย์ ในกรุงเทพเนี่ยนะคราวก่อนโน้นได้รวมนี่จะหมายถึงรวมกันทุกเขตในกรุงเทพได้ประมาณ สี่แสน กว่าคะแนน แต่ว่าปีที่ผ่านมาครั้งล่าสุดเนี่ยประชาธิปัตย์ได้เท่าไหร่รู้ไหมเหลือ แปดหมื่น ครับ แล้วมันไปไหนมันก็ไปให้ก้าวไกลไง รู้ได้ไงเอ้าก็ ก้าวไกลกวาดสามสิบสามเขตเกือบเกลี้ยงมี มีแพ้อยู่เขตเดียวถ้าผมจำไม่ผิดลาดกระบังหรือไงเนี่ยแพ้ไม่กี่คะแนนเอง แพ้แบบ หวุดหวิดเฉียดฉิวมากคือถ้าตรงนั้นไม่แพ้นี่คือกวาดเกลี้ยงเลยสามสิบสามเขตเนี่ยแปลว่าอะไรแปลว่า พรรคอื่นๆคะแนนเนี่ยเทไปให้ก้าวไกลหมดไงฮะ แล้วฐานเสียงของพรรค ในกรุงเทพเนี่ยส่วนหนึ่งเป็นฐานเสียงของประชาธิปัตย์ครับ ไอ้นี่ก็ชัดเจนนะ แล้วยังมี ปีที่แล้วเนี่ย ถ้าท่าน ติดตามข่าวท่านจะรู้เลยว่ามีคนส่วนหนึ่งของพรรคเพื่อไทย หันมาเชียร์ก้าวไกล ไอ้นี่ก็คือส่วนหนึ่งนะที่ที่มันเป็นคะแนนที่มันไหลมานะ ไหลมาให้ก้าวไกล นี่คือสิ่งที่ ที่ปฏิเสธไม่ได้ว่า ก้าวไกลเขาใหญ่ขึ้นโตขึ้นเนี่ย ส่วน สำคัญมากเลยมันมาจากฐานการเมือง ที่แข็งแกร่งของเขาเองเป็นสำคัญไอ้ตัวนี้เป็นสำคัญไอ้พวกกระแสลุงกระแสเสื่อมของพรรคอื่นเนี่ย มันก็มาแล้วเบื่อลุงเนี่ยทำไมไม่ไปเลือกพรรคอื่นล่ะครับ ทำไมไม่ไปเลือกเพื่อไทยฮะ ทำไมไม่ไปเลือกประชาธิปัตย์ล่ะครับ ทำไมไม่ไปเลือก ภูมิใจไทยทำไมไม่ไปเลือกเอ่อไทยรักษาชาติล่ะครับ มันก็มีเหตุผลที่การที่เขาจะเลือกพรรคไหนแปลว่าพรรคนั้นมันต้องดี ในความรู้สึกความเข้าใจของเขานี่นะ ทีนี้การเลือกตั้งเนี่ย ทีนี้มีคนบอกว่าโอ๊ย ตายสิบเกิดแสนก้าวไกลตายสิบเกิดแสนถ้าโดดยุบขึ้นมานี่จะตายสิบเกิดแสนในรอบหน้านี่ยากเพราะ เดี๋ยวจะมีพรรคของคนรุ่นใหม่ จะมีพรรคของคนรุ่นใหม่ แบบก้าวไกลนี่แหละเกิดขึ้นมาอีก แล้วกลายเป็นว่าพวกนี้จะมาแย่งฐานเสียงของ ของก้าวไกล แล้วจะทำให้ ก้าวไกลอ่ะจะใหญ่ไปกว่านี้ยาก ผมว่าไอ้ที่ยากนะก็คือไอ้พรรคเกิดใหม่นั่นแหละที่จะมาแย่งฐานเสียงก้าวไกลนะไอ้พวกนี้จะยากมากกว่า <laughs> ผมไม่ได้สบประมาท ไม่ได้ดูถูกนะครับ แต่ การที่คุณเกิดมาแล้วมาเลียนแบบก้าวไกลเนี่ย มันตลกมากอะครับ แล้ว คนไทยวันนี้เขาไม่ได้โง่นะครับ เขาดูออก ว่าว่าจะตั้งพรรคแบบนั้นแล้วที่สำคัญถึงคนไทยดูออกไม่ออกไม่รู้นี่นะแต่ถ้าคุณตั้งพรรคขึ้นมาแล้วเป็นพรรคคนรุ่นใหม่ ที่จะมาทำแบบก้าวไกล ผมถามว่าคุณทำได้แบบก้าวไกล สักแค่ไหน ผม เอางี้ ใครจะด่าผมก็ด่ามา ผมตราหน้าเลย ไม่มีทาง ทำได้เศษเสี้ยวก้าวไกลก็ไม่น่าจะได้ ผมสบประมาทอย่างนี้เลยครับใครจะด่าก็ด่ามา คือ ผมถามจริงๆนะถ้าคุณจะตั้งพรรค คนรุ่นใหม่เพื่อมาประกบกับก้าวไกลเนี่ยแล้วมาแย่งฐานเสียงก้าวไกลเนี่ย คุณทำได้ไหมที่จะ รื้อโครงสร้าง การเมืองเศรษฐกิจของประเทศเนี่ย เพื่อประชาชนเนี่ยคุณทำได้ไหม คุณชูอุดมการณ์แบบนี้ได้ไหมคุณทำได้ไหมที่จะชูธงปฏิรูปกองทัพเพื่อประชาชนเนี่ยคุณทำได้ไหม ไอ้พรรคใหม่ที่จะตั้งเนี่ยที่คุณบอกเนี่ยนะ หรือว่าคุณกล้าไหมที่จะทำลายทุนผูกขาด ทุนผูกขาดที่บรรดาเจ้าสัวทั้งหลาย ครอบอยู่เนี่ย เพื่อที่ให้ประชาชนหรือว่าธุรกิจรายเล็กรายย่อยได้รับความเป็นธรรมมากกว่านี้เนี่ย เพื่อความเป็นธรรมในสังคมเนี่ย คุณกล้าชูประเด็นเหล่านี้ไหมไอ้พรรคใหม่ที่คุณว่าเนี่ยนะ คุณกล้าไหมที่จะแก้รัฐธรรมนูญให้มันเป็นประชาธิปไตยของประชาชนจริงๆกล้าไหม กล้าที่จะชูประเด็นพวกนี้ไหม ผมฟันธงเลยผมตราหน้าเลยไม่กล้าหรอกครับ เพราะว่า ถ้าคุณจะตั้งพรรคการเมืองเพื่อที่จะมาประกบกับก้าวไกลเนี่ยมาชนกับก้าวไกลเนี่ยแล้วคุณจะทำแบบก้าวไกลอ่ะคุณคุณไม่ได้มาจากจิตวิญญาณไม่ได้มาจากอุดมการณ์ที่แท้จริงโดยเอาผลประโยชน์ ของประชาชนเป็นตัวตั้งเนี่ย แต่คุณมีวาระแฝงเร้นอื่นๆเนี่ยคุณไม่มีสามคุณไม่มีทางที่จะทำสิ่งเหล่านี้ได้แต่ผมถามว่าถ้าคุณไม่มีทางที่จะทำสิ่งที่ผมพูดไปตะกี้ได้เนี่ย คุณจะมีปัญญาตรงไหนไปเอาใจประชาชนมา แล้วคุณ เอาใจประชาชนมาไม่ได้คุณคิดว่าคุณจะได้คะแนนเสียงจากประชาชนมาได้ยังไง ไม่มีทางผมตราหน้าเลยครับ ผมตราหน้าเลยว่าไม่มีทางเพราะฉะนั้น ไอ้ทั้งหมดเนี่ยมันถ้ายิ่งทำออกมาแล้วแล้วถ้าเกิด ประชาชนเดือด คนเขาไม่โง่หรอกสื่อที่เขาเป็นกลางที่เขาจับตาอยู่ก็มีเยอะที่ไม่ใช่เสียที่ไม่ใช่สื่อฝ่ายเผด็จการ ที่ยังเชิดหน้าชูตาอยู่อีกหลายสื่อตอนนี้เนี่ยนะ ที่มาเชียร์เผด็จการเย้ยวเย้ยวเย้ยวเชียร์กลุ่มอำนาจเย้ยวเย้ยวเนี่ยนะถ้าไม่ใช่สื่อพวกนั้นเนี่ยสื่อที่เป็นกลางสื่อที่เป็นมืออาชีพที่เป็นสื่อหลักจริงๆเนี่ยนะ เขามีฐานข้อมูลเขามีแหล่งข่าวเยอะแยะเขาเรื่องพวกนี้มันปิดบังไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าตั้งขึ้นมาแล้วเขารู้ว่ามีกลุ่มอำนาจไหนอยู่เบื้องหลัง มีมี พรรคการเมืองไหนอยู่เบื้องหลังเนี่ย มันรู้ แล้วถ้ายิ่งเป็นแบบนั้นเนี่ยถ้ามีกลุ่มอำนาจอยู่ข้างหลังมีพรรคการเมืองอื่นอยู่ข้างหลังเนี่ย ถามว่าไอ้เด็กพวกนั้นที่มาตั้ง มาตั้งพรรค คนรุ่นใหม่ที่มันแนวแบบ จะมาเรียนแบบก้าวไกลเนี่ยผมถามจริงๆว่า ไอ้เด็กพวกนั้นเนี่ย มันคิด เป็นตัวของตัวเองได้ไหมไม่มีทางมันถูกครอบมันถูกกำกับมันถูกบงการอยู่มันจะเดินแบบตัวมันเองอ่ะมันไม่มีทางหรอกครับผมผมตาหน้าเลย ผมฟันธงเลยว่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ก้าวไกลที่ตายตายสิบเกิดแสนยากนะไอ้พวกที่จะตั้งพรรคใหม่แล้วจะทำให้มันได้เนี่ยมันยาก นี่แหละ เพราะฉะนั้น ผมอยากเห็นเหมือนกัน ตั้งขึ้นมาเลย ผมอยากเห็นเหมือนกัน ที่เล่ามานี่ มันแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ ที่พูดมาเนี่ยนะ ที่ยกมาเนี่ยที่สาธยายมาทั้งหมดเนี่ยที่เอาตัวเลขมาให้ดูเนี่ยเพราะตัวเลขมันโกหกกันไม่ได้เนี่ยนะมันบิดเบือนกันไม่ได้ มันอาจจะถ้าบิดเบือนมันไปบิดเบือนกันแบบลับๆตรงต้นทางแต่ว่าถ้ามันออกมาแบบนี้แล้วเนี่ย มันบิดเบือนไม่ได้นะเพราะฉะนั้นที่ก้าวไกลเขาโตทุกวันนี้เนี่ยคือเขาโตเพราะว่า ความเป็นตัวตนของเขามันชัดเจนว่าเอาประชาชนเป็นตัวตั้งประชาชนเขาถึงหนุนไง ไอ้ตัวเลขมันมันหลอกไม่ได้อย่างที่บอกเนี่ยแล้วก็ประชาชนเขาดูออกนะครับว่าใครดีใครชั่วใครคือปีศาจใครใครเป็นปีศาจในคราบนักบุญเนี่ยนะใครทำลายก้าวไกลเขาดูออกครับเพราะฉะนั้นใครทำเพื่อประโยชน์ประชาชนส่วนใหญ่ หรือว่าใครทำเพื่อรักษาอำนาจผลประโยชน์ของพวกตัวเองและพวกพ้องเนี่ย ประชาชนเขาดูออก เขาไม่ได้โง่นะครับทุกวันเนี่ย ที่ กลุ่มพรรคการเมืองของฝ่ายอำนาจ ฝ่ายกุมอำนาจ ถดถอยลงเนี่ยโดยเฉพาะในเลือกตั้งครั้งที่แล้วเนี่ยเลือกตั้งครั้งหน้าไม่รู้พรรคจะเหลืออยู่หรือเปล่าเนี่ยก็เพราะประชาชนเขาไม่โง่ไงครับ ที่เขาเบื่อลุงเนี่ยเพราะเขาไม่โง่นะเขาอาจจะหลงโง่ไปก่อนหน้านั้นหรืออาจจะหลงหลงผิดไปก่อนหน้านั้นไม่รู้เนี่ยนะ เขาก็เปลี่ยนตัวกลับใจได้เนี่ยเพราะเขาเห็นอยู่มาอยู่มาเขาก็เห็น ใครทำเพื่อใคร เขาเห็นนะ เพราะฉะนั้น ถ้าเจ็ดสิงหาคมนี้เนี่ยนะ ถ้าเจ็ดสิงหาคมนี้ถ้าก้าวไกลถูกยุบนะฮะผมบอกได้เลยว่าคนไทยเนี่ยจะยิ่งเทใจ ให้ก้าวไกลมากขึ้นจะเป็นชื่อพรรคอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะจะเทใจให้ก้าวไกลมากขึ้นเนี่ยนะ เพราะว่า ด้วยฐานเสียงด้วยอุดมการณ์ที่มันแข็งแกร่งของก้าวไกลผลงานที่โดดเด่นต่อเนื่องเนี่ยนะ มันยากที่ใครจะหยุดก้าวไกลได้ มันมีแต่จะโตกว่านี้นะมีการพูดกันไปถึงขั้นว่าเลือกตั้งคราวหน้าเนี่ย ก้าวไกลจะชื่ออะไรก็แล้วแต่สมมติถูกยุบนะฮะ จะไปเกินสองร้อยเสียง แต่ว่าประชาชนส่วนหนึ่งนี่บอกว่าอยากให้เกินสองร้อยห้าสิบไปทะลุสองร้อยแปดสิบ สามร้อยไปนู่นเลย ตรงนี้ก็อยู่ที่ อยู่ที่ประชาชนครับ ว่า ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศ ให้ดีขึ้นกว่านี้หรือเปล่าเนี่ยนะเพราะฉะนั้น สิ่งที่สำคัญคือนอกจากคนจะเทใจให้ ก้าวไกลมากขึ้นแล้วเนี่ย ถ้าท่านดูวันนี้ท่านจะเห็นว่าพรรคที่เป็นคู่แข่งทางการเมืองของก้าวไกลนี่ เสื่อมความนิยมลงทุกวัน ศรัทธาเสื่อมลงทุกวันเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้มันก็เป็นอีกจุดหนึ่งเนี่ย ที่จะทำให้ก้าวไกลนี่ยิ่งโตขึ้นไปได้อีก เพราะทุกวันนี้เนี่ยใครก็รู้ว่า ใครพยายามทำลายก้าวไกลใครพยายามจะใช้พรรคไหนมาต่อสู้กับก้าวไกล คนเขารู้คนเขาดูออกเขาไม่โง่หรอกครับเพราะฉะนั้นเลือกตั้งสมัยหน้า เตรียมตัวพิสูจน์ได้ดีผมเชื่อว่า ก้าวไกลจะ มาแบบถล่มทลาย จะชื่ออะไรก็แล้วแต่จะไม่ชื่อก้าวไกลหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะจะ เพราะฉะนั้น วันที่ เจ็ด สิงหาคมนี้เนี่ยนะ สองห้าหกเจ็ดเนี่ย ถ้าก้าวไกลถูกยุบเนี่ยนะ หลังจากนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ก้าวไกลตายสิบเกิดแสนนะฮะ มันจะกลายเป็นว่าก้าวไกลเนี่ย ตายสิบเกิดล้านแน่นอนเนี่ยท่านย้อนไปดูตัวเลขที่ผมเล่าตะกี้นะ นี่คือ Spotlight twenty-four กับผมพิศิษฐ์ แทนทิวแล้วเจอกันใหม่ครับ